คุณผู้ชมครับขยับแว่น Talk วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความคืบหน้าในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนั้นมีการพัฒนาภาพยนตร์หลากรูปแบบนะครับและหนึ่งในรูปแบบของภาพยนตร์ที่ผมเชื่อว่าเป็นอมตะแล้วก็สามารถดึงดูดคนได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเฉพาะในเมืองไทยนะครับทั่วเอเชียเวลาเขาพูดถึงหนังประเภทนี้เขาจะบอกว่าหนังไทยของยูนั้นทำได้ดีนั่นคือภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสยองขวัญนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าเรื่องผีเล่า สวัสดีครับเอครับ
สวัสดีครับ
อยากให้เริ่มต้นนิดหนึ่งว่าโดยย่อและหนังเรื่องนี้ทำไมต้องสื่อสารโดยผ่านเรื่องสั้นสามเรื่องเอ
เพราะว่าถ้าเรียนตามตรงคือโครงสร้างนี้ไม่ใช่เกิดจากการลอกผีสามบาทหรือว่าเรื่องทรีหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่โครงสร้างนี้เกิดจากยุคนี้มันมีสิ่งล่อตาล่อใจเราอะเยอะมากในโลกใบนี้มันจึงทำให้คนเราอะมีการ
อืม
concentrate ที่ที่ต่ำลงซึ่งด้วยกลไกนี้ถ้าหลักการคิดเป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นฟิสิกส์ก็คือเฮ้ยแสดงว่าความสนใจโดยรวมของคนเราหรือสมาธิของคนโดยรวมอ่ะมันมีกลไกการรอไม่ได้อยู่ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเราทำให้มันสั้นลงแต่เราต้องฉายเวลาทั้งหมดร้อยนาทีอ่ะมันก็แปลเป็นสามเรื่องอาจจะโอเคกว่าและคิดในเชิงผู้เล่าเรื่อง แทนที่เราจะทำหนังใหญ่หนึ่งเรื่องเพื่อเล่า message ประโยคเดียวเราสามารถทำหนังสามเรื่องที่เล่า message ได้สาม message
แต่ message เนี่ยเท่าที่พี่ดูชื่อตอนเนี่ยมันเป็นปรัชญามากเลยนะเหมือนสิ่งที่เอกำลังจะสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องสังคมปัจจุบัน
ใช่คือจริงๆแล้วผมจะบอกว่าเราอ่ะมีศาสนาพุทธที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะศาสนาพุทธเรากำลังพูดถึงชีวิตแต่เราก็มีผีนะหนังผีที่หนังผีทุกเรื่องกำลังพูดถึงมรณานุสติเราดูหนังผีเราจะรับรู้ได้ว่าโอ้โหตายเนอะตายได้ยินคำว่าตายตายอยู่ตลอดเวลาคนเราวันหนึ่งจะตายเนอะแต่เราไม่เคยเอามันมา combine กันมันเป็นของที่มีคุณค่าอยู่แล้วในตัวมันเองเราก็แค่ blend มันให้ได้พอเรา blend มันให้ได้เสร็จปุ๊บเราก็สร้างมันให้มันเป็น character ของประเทศเราได้
ปรางครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปรางครับทำไมถึงรับเล่นหนังปกติพี่จะเห็นปรางอยู่ในโลกของละครสวยๆอยู่แล้วดีๆอยู่แล้วเด่นๆอยู่แล้ว
ค่ะจริงๆเริ่มมาจากพี่เอติดต่อมาว่าอยากให้มาเล่นหนังดีใจมาก
อืม
โดยที่ไม่ได้ถามอะไรเลยค่ะแล้วก็บอกว่าพี่เอหนูหนูเล่นแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะเหมือนแบบมันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วก็ไม่เคยด้วยแล้วเป็นคนชอบดูหนังมากอยู่แล้วก็เลยตกลงเลยค่ะแล้วพี่เอก็บอกรู้เหรอว่าพี่จะให้เล่นหนังอะไรบอกหนังผีนะปางก็แบบพี่เอ
ใช่ ช็อก ช็อก
ช็อกแม่เพราะว่าเป็นคนกลัวผีมากค่ะกลัวมากแล้วเราก็รู้สึกว่าโหพี่เอ๋หนูจะไปทำสร้างความลำบากใจให้กองถ่ายหรือเปล่าแบบตรงนั้นก็ไม่กล้าเดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เอ๋บอกว่าลองดูลองดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้อ่านบทได้เห็น character เราก็รู้สึกว่าหูมันมันน่าสนใจมากค่ะ
แสดงว่าต้องมีใครมาสะกดวิญญาณพวกเขาไว้
ก็ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นทิวาค่ะทิวาจะเป็นคนที่สามารถมองเห็นดวงวิญญาณได้
โอ้ มีเซนส์
<laughs> มี sense แล้วเขาสามารถพูดคุยสื่อสารกับดวงวิญญาณได้เขาก็เลยใช้ความสามารถตรงนี้เนี่ยคอยสื่อสารกับดวงวิญญาณที่มีปัญหาหรือว่าทำไมถึงไม่ไปผุดไปเกิดสักที
อ๋อที่มาเพราะตอนแรกพี่ฟังพี่ฟังชื่อตอนแล้วพี่มีความรู้สึกโอ้โหโหดจริงๆ
นี่คือที่มาของเรื่อง ใช่ค่ะ โหดมาก <laughs>
มึงจอดรถอยู่นี่
ผมจะจอดได้ก็ต่อเมื่อมันถึงที่แล้วเท่านั้น
สวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับเป้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอกรับบทเป็นใครฮะในตอนนี้ฮะ
จากที่เห็นในตัวอย่างก็จะเห็นว่าเป็นคนขับแท็กซี่
ครับ แต่ว่าบรรยากาศมันมันมันดูแล้วอึดอัดมาก
คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากโดยส่วนตัวนะ
ครับ
ทั้งเรื่องผมเล่นแค่นี้
โอ้
แค่นี้
<laughs>
แล้วเป้รับบทเป็นอะไรฮะ
ผมรับบทเป็นผู้ชายที่มีมีทำอะไรมาก่อน ซึ่งไม่ได้บอกคนดูครับ ซึ่งผมก็เลยบอกไม่ได้ครับแต่ว่า
ใช่ใช่ในตัวอย่างมันจะมีแบบว่ามันมีปม
ใช่ครับ มันมีปมบางอย่างอยู่ครับ
ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้เฉลยทั้งหมด แล้วก็ไอ้ปมนั้นน่ะมันอาจจะย้อนมาเกี่ยวพันกับเรื่องราวของแท็กซี่หรือเปล่า
ครับ
แล้วอยู่ๆก็มีรถมาจอด แต่ไม่ได้ไปส่งบ้านนะครับ
พี่เอกเตรียมการเยอะไหมฮะกับบทนี้
จริงๆแล้วเวลามีไม่เยอะก็โทรมาปั๊บเราก็โอเคอันดับแรกบทมา
อืม
บทมาปั๊บผมอ่านเลยถึงบรรทัดสุดท้ายประโยคสุดท้ายเนี่ยบอกกับตัวเองแล้วว่าเป็นแต่ว่ามันนู่นนี่นู่นนั่นก็กลับไปทีอ้าวโทรคุยเอ๋นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อันนี้ยังไงยังไงยังไงเพราะว่าถ้ามันไม่เคลียร์แล้วเนี่ยพอไปถึงเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้
อืมอืมอืม และในมุมมองของการทำงานกับเอ๋เนี่ยฮะเป้รู้สึกยังไง
พี่เอ๋เขาจะบีฟชัดเจนครับ แล้วเวลาพี่เอ๋บีฟอะไรมาผมก็ใช้ตรงนั้นแล้วก็เอาเอามันออกมาเลย
อืม จริงๆก็คล้ายๆกันเพราะให้มันเกิดตรงนั้นเพื่อมันเกิดแล้วก็ซัดไปเลย
อืม เพราะว่าเท่าที่เล่ามามันท้าทายแล้วมันยากมากนะฮะมันเหมือนกับว่าเรากำลังใส่ inner เนี่ยเข้าไปในตัวเราของแต่ละคนนะฮะ
ใช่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 
คือคือคือผมดันกลายเป็นแค่ reaction ซะเยอะครับ คนนี้เป็นคนเริ่มสร้างเรื่อง
อืม
แต่ผมเป็นเหมือนกับ reaction กับสิ่งที่เขาเกิดขึ้นมา
อืมอืม
คือง่ายๆนี่คือโอ่งน้ำแล้วก็เป้คือเติมเต็มแล้วมันก็จะออกมาเป็นอันนี้คนในรถ
ก็หวังว่าครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อยากให้ฝากให้แฟนๆว่าทำไมต้องดูเรื่องผีเล่า
ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็จะเรียกว่าเป็นหนังผีก็ได้จะเรียกว่าเป็น thriller แบบดีๆสักเรื่องหนึ่งก็ได้ครับฝากด้วยแล้วกันครับ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยในด้านการแสดงเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันสนุกอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบดูอะไรที่สนุกสนุกที่อยู่ในที่จำกัดอย่างที่ว่าเนี่ยแคบๆแค่นี้แหละแล้วจะเล่าเรื่องยังไงในเวลาสั้นๆก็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 อยากให้ลองติดตามดู
ฝากด้วยนะคะ ภาพยนตร์เรื่องผีเล่าค่ะ จริงๆมีทั้งปรางนะคะ พี่หมากปริญนะคะ แล้วก็พี่เป้ด้วย คือเราพยายามตั้งใจทำหนังผีเรื่องนี้ ไม่ใช่ให้มาดูเพื่อท้าทายความกลัวความความกล้าที่จะต่อสู้กับหนังสยองขวัญ แต่หวังว่าคนจะได้รับความอิ่มใจ แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของพุทธศาสนามากขึ้นด้วย ฝากด้วยค่ะ อยากรู้ว่าทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ฝากด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องไปค้นหานะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ทีมงานก็จะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆ แล้วก็สร้างสรรค์งานเพื่อมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ take care ดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่กับขยับแว่น Talk ครับ